จ้าเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเก็บเอาอยู่นา นี่แต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ เก็บมื้อนี้ละจ้ะ ลงโลลงโหลดกดจังไดบ่ มีแต่ดอกทอดไข่นี่ จ้ะ อยู่โฮมจิกอยู่หน้าละจ้ะ ย่างไปไปลกหญ้าขาวเพอเวอร์พาว่าอยู่ มันบ่มีหม่องออกหลายก็ออกมีกกจิกกกเดียว ออก ดอกน้อยก็หลาย จ้าเด้อเห็ดเผาะเห็ดเผาะหน้า สวนธัญญารัตน์ออกแล้วจ้า แต่ว่าออกกกจิกกกเดียวกกจิกกกใหญ่ กกจิกเก่า